รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม แขกรับเชิญของ The IDOL คนบันดาลใจ คืนนี้เป็นนักหนังสือพิมพ์มืออาชีพ เป็นคอลัมนิสต์ชื่อดังเจ้าของนามปากกา หนุ่มเมืองจันท์คอลัมน์ฟาสต์ฟู้ดธุรกิจในมติชนสุดสัปดาห์ซึ่งหลาย ๆ ท่านรู้จักกันดี เขามีผลงานหนังสือออกมามากมาย หนังสือของเขาให้ความรู้ให้ความคิดสร้างแรงบันดาลใจที่สำคัญก็คือให้มุมมองเชิงบวกต่อชีวิต ติดตามชีวิตที่น่าสนใจของหนุ่มเมืองจันท์ได้ใน The IDOL คนบันดาลใจคืนนี้ครับ สนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
คือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยทุกข์อะไรมีความสุขกับทุกอย่าง ผมมีคาถานึงคือเดี๋ยวมันก็ผ่านไปและเชื่อว่ามันจะดีขึ้น พอถึงจุดนี้ได้เมื่อไหร่ผมก็มีความหวังกับชีวิต
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณสรกลครับ
ครับ
งานด้านหนึ่งที่สร้างชื่อคุณสรกลมากเลย แน่นอนว่าเป็นคอลัมน์ในมติชนสุดสัปดาห์นะฮะฟาสต์ฟู้ดธุรกิจ
ครับ ครับ
เป็นคอลัมน์ยอดนิยมมากๆเลย
ขอบคุณครับ
จุดกำเนิดของคอลัมน์นี้มาจากไหนครับ
คอลัมน์นี้เกิดขึ้นมาจากว่าพี่เสถียร ธิมาธรเขา
อดีตบรรณาธิการบริหาร
ครับของมติชนสุดสัปดาห์พี่เสถียรบอกว่าอยากให้เขียนคอลัมน์ธุรกิจแบบง่ายๆ ผมก็โอเคพี่ไม่ยากนี่ผมก็เขียนแบบง่ายๆผมตามสไตล์ผมมาให้พี่เถียรดู พี่เถียรก็บอกว่าเอ้ยจะตั้งชื่อคอลัมน์ว่าอะไร พอพี่เถียรถามมาก็ครีเอทีฟแบบฉับพลันขึ้นมาว่าธุรกิจแบบง่ายๆก็ฟาสต์ฟู้ดธุรกิจนะฮะ
ฟาสต์ฟู้ดเนี่ยกินง่าย
ครับแล้วก็พี่เถียรถามต่อว่าใช้นามปากกาอะไร
นะฮะ
ผมก็เฮ้ยมันต้องมีนามปากกาด้วยตอนนั้นไม่ได้คิด
ฮะ
นามปากกาอะไรพอดีคอลัมน์ข้างๆมันมีคอลัมน์แวะห้องโฆษณา โดยสาวระยอง
สาวระยอง
ก็เลยเจอหนุ่มเมืองจันท์
เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของฟาสต์ฟู้ดธุรกิจก็คือสั้นอ่านง่ายกระชับมีข้อมูลแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีอารมณ์ขันด้วยอันนี้เป็นความตั้งใจเลยไหมฮะว่ามันต้องมีอารมณ์ขัน
ครับ เริ่มต้นจะไม่มี
ฮะ
ถ้าผมเขียนสกู๊ปสมัยก่อนประวัตินักชีวิตนักธุรกิจไม่มีอารมณ์ขันเลย
ครับ
นะครับแต่ตัวเองเป็นคนมีอารมณ์ขันก็คือเป็นคนหัวเราะง่ายพอเขียนเขียนไปเราลองเล่นบ้างหยิกนิดๆหน่อยๆเอ๊ะคนก็ชอบนี่พอชอบก็เลยเป็นสไตล์มันก็พัฒนาสไตล์ของตัวเอง
ฮะ ฮะ ครับ คอลัมน์ฟาสต์ฟู้ดธุรกิจก็ถูกนำไปรวมเล่มเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กมีสิบกว่าเล่มแล้วมั้งฮะตอนนี้
แปดเล่มครับ
สิบแปดเล่มแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็
ครับใกล้ๆเพชรพระอุมาแล้ว
เพชรเป้ามาอาจจะอาจจะอาจจะแซงเพชรเป้ามาแล้วนะฮะสิ่งที่น่าสนใจคือหนังสือของคุณสรกลแต่ละเล่มเนี่ยจะมีชื่อที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะฮะหนังสือเล่มหนึ่งของคุณสรกลมีชื่อที่น่าสนใจมากนะก็คือชีวิตไม่ยากถ้าตั้งโจทย์ง่าย
ครับ ครับ
นะฮะความหมายที่แท้มันคืออะไรฮะ
คือชื่อหนังสือทุกเล่มของผมเนี่ยมันมาจากวิธีคิดของผม
ครับ
อันนี้ก็คืออันหนึ่งที่ผมชอบมากคือผมรู้สึกว่าเวลาเราทำโจทย์ข้อสอบเนี่ยจะมีคนออกข้อสอบแล้วจะบอกว่าข้อขอถูกถ้าเรากาข้อขอมันก็ถูก
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าในชีวิตจริงเนี่ยโจทย์ชีวิตเนี่ยไม่มีใครออกข้อสอบให้คุณคุณออกเองแล้วตอบเอง
อืม อืม
ฉะนั้นถ้าคุณตั้งโจทย์ชีวิตให้ง่ายมันจะมีความสุขมากเลยชีวิตมันจะยากหรือไม่ยากมันอยู่ที่คุณตั้งโจทย์แค่ไหนถ้าคุณตั้งโจทย์ไม่ยากชีวิตไม่ยากก็ตั้งโจทย์ง่าย
อืม หนังสือความสุขณจุดที่ยืนอยู่ต้องการจะบอกอะไร
ความสุขที่จุดยืนอยู่คือมันจริงๆถ้าในเชิงคำพระก็คือปัจจุบันขณะครับคืออยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขผมเชื่อในเชิงหลักคณิตศาสตร์เบื้องต้นว่าจุดหลายๆจุดเรียงกันมันจะเป็นเส้นเส้นหนึ่ง
นะฮะ อืม
ถ้าเราทำจุดหนึ่งให้มีความสุขจุดที่สองมีความสุขจุดที่สามมีความสุขจุดที่สี่มันจะเป็นเส้นที่มีความสุขซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเราทำวันนี้ให้มีความสุขได้ทุกๆวันเนี่ยมันจะนำไปสู่เส้นทางแห่งความสุข
ครับ แฟนๆหนังสือของหนุ่มเมืองจันท์นี่เป็นใครบ้างฮะ
ส่วนใหญ่จะเป็นคนทำงานค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็นักศึกษาก็กลุ่มพอสมควรแล้วก็รุ่นเด็กๆก็มีบ้างแต่ที่ประทับใจสุดคือเด็กป
ครับ ครับ
หก วัน
ปหกนี่แหละฮะ
พ่อแม่พามางานหนังสือ ผมพยายามคุยกับน้องหน่อยอ่านรู้เรื่องจริงหรือเปล่าอ่านอ่านจริงหรือเปล่าอ่านจริงหรือเปล่า เขาก็ยืนยันว่าอ่านจริงอ่านจริงผมก็เลยเชื่อว่าโอ้โหเด็กป
ฮะ
หกคือภูมิใจอะว่าเด็กป
ครับ
หก อ่านรู้เรื่องครับ
ครับ
ครับ
แสดงว่ากลุ่มเป้าหมายนี่กว้างมากนะฮะมีตั้งแต่ลูกเล็กเด็กแดงไปจนถึงผู้อาวุโส
คาดว่าปหกอยู่คนเดียว
นามปากกาหนุ่มเมืองจันท์แน่นอนว่าไม่ได้เกิดที่นครสวรรค์แน่ๆใช่ไหมตอนเด็กๆก็เรียนที่จันทบุรีใช่ไหมฮะแล้วก็มาเข้ามหาวิทยาลัยที่คณะสังคมวิทยามานุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะสังคมวิทยามันเรียนอะไรบ้างครับ
ครับ สังคมวิทยาผม อย่าถามนะเพราะว่าใช้เวลาเรียนน้อยมาก ผมค้นพบความสุขอันหนึ่งคือความสุขนอกห้องเรียนคือการทำกิจกรรมนักศึกษา
ครับ
นะครับผมทำกิจกรรมนักศึกษาเยอะมากไปค่ายอาสาพัฒนานี่สี่ปีไปน่าจะเจ็ดหรือแปดค่ายนะ
อือฮึอือฮึ
ไปเยอะมากแบบทุกปิดเทอมนี่ก็ไปตลอด แล้วก็ไปทำงานกิจกรรมนักศึกษาคือองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ช่วงนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่เกี่ยวข้องกับการเมืองค่อนข้างเยอะผมก็เคยขึ้นไฮปาร์คด้วยเคยมีชื่อลงหนังสือพิมพ์ด้วย
อืมครับ แล้วฮะ
แถลงคัดค้านอะไรต่างๆก็เป็นเป็นช่วงเวลาหนึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าเป็นช่วงที่ผมมีความสุขมากกับการทำกิจกรรมนักศึกษา
อืม อืมครับผม การทำกิจกรรมหรือว่าการทำอะไรนอกห้องเรียนอย่างที่คุณสรกลบอกเนี่ยจริงๆแล้วมันมีประโยชน์กับชีวิตจนถึงปัจจุบันนี้ไหมฮะ
บอกเลยว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญมาก
ครับ
เป็นสิ่งที่ผมใช้ในการทำงานผมเยอะมากผมว่าคุณวงศ์ทนงก็เคยทำกิจกรรมนักศึกษา
ใช่ครับ
พอทำกิจกรรมนักศึกษาเนี่ยเราจะใหญ่ขนาดไหนก็ตามทีจะเป็นนายกองค์การเป็นประธานอะไรก็ตามทีเนี่ยแต่ถ้าวันนั้นเนี่ยเราใช้งานน้องที่เป็นสตาฟนะตำแหน่งที่ต่ำต้อยกว่าเราให้ไปยกบอร์ดแล้วเราพูดกับเขาไม่ดี
อืม ฮะ
เขาเดินกลับเลยใช่ไหมครับ
อืมอืม
เราจะทำยังไงที่เราจะดึงเขาให้มาร่วมงานกับเรานี่เป็นศิลปะในการทำงานกับคนพอเวลาเราทำงานจริงเราก็สามารถทำมันได้ดึงให้คนเข้ามาทำงานอย่างมีความสุขและอย่างสนุกกับมัน
ครับ ครับ จบธรรมศาสตร์ด้วยเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ครับ
เป็นเกรดที่ไพเราะมาก สองจุดศูนย์หก ครับ
สองจุดศูนย์หกผมว่าผมน้อยแล้วนะ
ครับ
<laughs> แต่เกรดเฉลี่ยก็ไม่ได้มีผลอะไรกับการเข้าทำงานใช่ไหมฮะ
นี่เป็นหลักอันข้อหนึ่งของผมก็คือว่าผมบอกน้องๆเสมอว่าใบเกรดเนี่ยใช้หนเดียว
ครับ อืม
คือตอนสมัครงาน
ครับ
พอหลังจากนั้นเข้ามาสู่เวทีทำงานเนี่ยคนทำงานหนึ่งปีเราไม่เคยดูนะครับว่าเขาเกรดอะไรเราวัดคนที่หนึ่งกับคนที่สองด้วยผลงานเราไม่ได้วัดด้วยเกรด
อืม
ฉะนั้นเกรดของคุณมีหน้าที่อย่างเดียวถ้าเกรดของคุณมาเรียนมาเพื่อได้เกรดเนี่ยพอถึงเวลาทำงานจริงเนี่ยคุณก็จะไม่ได้มีอะไรแต่ถ้าคุณเกรดของคุณหมายถึงความรู้หมายถึงทักษะอื่นๆในการทำงานกับคนด้วยเนี่ยคุณสามารถจะเข้ามาทำงานและคุณพัฒนาขึ้นแต่ถ้าไม่นั้นเท่ากันครับเกรดมีหน้าที่อย่างเดียวคือตอนสมัครงานเท่านั้น
อืม อืม ทราบว่าคุณสรกล ทำงานมติชนมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
ครับ
ถือได้ว่าเป็นที่ทำงานแรกและจะเป็นที่ทำงานสุดท้ายไหมฮะ
คือครั้งหนึ่งในชีวิตผมเคยคิดจะลาออก